ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์หลวงปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือนคอหวย ยิ้มได้เลขเด็ดสมใจสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ วัดสี่แยกเจริญพรนะคะหรือวัดหลวงปู่หลิวนะคะอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกจะคึกคักนะคะผู้คนจะนิยมมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรหลวงปู่หลิวนะคะนั่งพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่นะคะ สูงขนาดสิบเมตรเลยนะคะ โดยหนึ่งผู้ที่มากราบไหว้ขอพรคือนางสาวกฤติยานีนะคะ เกียรติแสงทองอายุสามสิบแปดปีนะคะเป็นพนักงานขายรถมือสองอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เธอบอกว่าเธอได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่หลิวมายาวนานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วนะคะ เมื่อมีโอกาสได้นำรถที่ขายได้ผ่านมาเส้นทางนี้นะคะก็เลยเข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะ เดือนละครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็จะนำเอาผลไม้แล้วก็ผักบุ้งมาถวายทุกครั้งเลยนะคะและเมื่อกลับไปก็จะประสบความสำเร็จนะคะบอกขายรถกี่คันก็ขายได้หมดเลยนะคะเธอพูดอย่างนี้นะคะวันนี้นำรถมาส่งที่ไร่อ้อยใกล้กับวัดก็เลยแวะมากราบไหว้ขอพรเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เธอยังไปขอโชคขอลาภโดยการเขย่าเซียมซีด้วยนะคะนั่นก็คือเธอได้เลขนะคะ เลขหนึ่งเจ็ดเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็เลขเก้านะคะนี่เลยนะคะเธอบอกว่า ถ้า ครั้งนี้เธอได้โชคให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะเธอยังบนไว้ว่าหากถูกรางวัลใหญ่นะคะ จะนำเงินรางวัลบางส่วนนะคะมาร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถสเตนเลสประยุกต์ที่กำลังทำอยู่นะคะ พร้อมกับจะมาเช่าบูชา หลวงปู่หลิว นั่งพญาเต่าเรือนขนาดเก้านิ้วด้วยนะคะ ไปบูชาด้วยนะคะ ทางด้านนายยุทธนาแช่มชุมนะคะพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่บริเวณด้านข้างของวัดสี่แยกเจริญพรนี้นะคะ เขาบอกว่างวดนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะหาซื้อเลขจากอ่างน้ำมนต์ที่อยู่ด้านหน้าของหลวงปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือนนะคะ นั้นเราก็ให้ท่านดูอ่างน้ำมนต์ของวัดสี่แยกเจริญพรก่อนแล้วกันนะคะนี่เลยนะคะบรรดาคนที่ ผู้ที่เขาสันทัดเรื่องอ่างน้ำมนต์เขาบอกว่าเขาเห็นเลขหกเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสองนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งตรงกับที่พ่อค้าเขาบอกนะคะบอกว่าคนจะมาหาเลขที่มีเลขหกเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสองเนี่ยนะคะ นำไป ซื้อนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ซึ่งเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขอ่างน้ำมนต์นี่ขายดีมากนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าหมดเกลี้ยงทุกแผงเลยนะคะ ที่มีเลข หกเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสองแล้วนี่นะคะ หมดเกลี้ยงทุกแผงเลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คืออ่างน้ำมนต์ของวัดเจริญพรหรือวัดหลวงพ่อหลิวนั่งพญาเต่าเรือนนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ